ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามาในหัวข้อความเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้คือเรื่องใด เรามีให้คุณเลือกทั้งหมด 3 กองค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคนกองแรกกันเลยนะคะ คนกองที่ 1 คุณเลือกรูปนี้เนาะ เป็นรูปพีระมิดนะคะทุกคน สีฟ้าเนาะ สีฟ้าออกสีม่วง อาจจะเป็นในเรื่องของโทจักราการสื่อสารที่มาจาก intuition ของคุณ ที่มาจากเซนส์ของคุณ ญาณสัมผัสของคุณเนาะ Third Eye จักรา จริงๆด้วย เกี่ยวกับมุมมองที่คุณใช้ Third Eye เนี่ย Third Eye หมายถึงมุมมองในส่วนของจิตวิญญาณ ภูมิปัญญาต่างๆที่คุณได้สะสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะทุกคน ว่าคนกองที่1เนี่ย คุณเป็นคนที่ผ่านโลกมาเยอะเนาะ ผ่านโลกมาเยอะ แล้วก็มีมุมมองต่างๆ มีวิสัยทัศน์ที่ค่อนข้างที่จะลึก คุณไม่ได้มองอะไรแค่ผิวเผิน แต่ว่าคุณมองไปถึงจิตลึกๆภายในของคนผู้นั้นเนาะ แล้วคุณก็รู้ว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะ มันเป็นประโยชน์ไปทางด้านใดบ้าง ถ้าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์คุณก็จะทำเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งใดที่หาประโยชน์ไม่ได้ คุณก็ไม่สนใจ เพราะว่าคุณมี Third Eye เนี่ย เรียกได้ว่าคุณเป็นคนที่มีสมาธิ เป็นคนที่จิตนิ่ง เป็นคนที่มีธรรมในการใช้ชีวิตนะคะ เนาะ สำหรับคนกองที่1นะคะ ถือว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณอาจจะเป็นมุมมองของคุณก็ได้เนาะ ที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะทุกคน ส่วนไพ่ยิปซี คุณได้5ไม้ค่ะ คุณได้เดอะซันค่ะ โอ้ คุณได้3เหรียญค่ะ และคุณได้ Nine of Cups ค่ะทุกคน การเปลี่ยนแปลงคุณกำลังจะเดินทางมาหาคุณค่ะ บางคนอาจจะ ทำงานเกี่ยวกับ ด้าน ที่ให้ความสว่างแก่จิตใจผู้คน เยียวยาจิตใจผู้คน ทำให้ ทุกคนหัวเราะอะไรแบบเนี้ย คุณมีความเป็นเด็กในตัวเหมือนกันนะคะ บางทีคุณก็ มีความสดใสแบบ เด็กๆอะค่ะ สังเกตได้สำหรับคนกองที่หนึ่ง คุณจะเป็นคนที่ยิ้มสวยนะ คุณเป็นคนยิ้มสวย การเปลี่ยนแปลงของคุณบางทีอาจจะมาจากความขัดแย้งอะไรบางอย่าง ความขัดแย้งอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเริ่มจุดประกายความคิดของคุณขึ้นมา ว่า มันจะต้องไปต่อในเส้นทางนี้มันถึงจะดีที่สุดอะไรแบบเนี้ย บางทีอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับคนรอบข้างของคุณบ้าง อาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน ของคุณบ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะ เพื่อให้มันไปสู่ในจุดที่ดีขึ้นเนาะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่ดีขึ้นที่เข้ามาหาคุณเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ สำหรับคนกองที่1เนาะ แล้วก็ คิดว่าในเรื่องของการพูดจาในช่วงเนี้ย มันอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะทุกคน แต่ว่าให้เลือกที่จะพูดใน แนวทางที่ สร้างสรรค์เนาะ พูดจาไปในทางที่ดีอะไรแบบเนี้ยค่ะ ไปในทางแนะนำไปในทางสื่อในการจูงใจอะไรแบบเนี้ย แล้วมันจะลดการขัดแย้งตรงนั้นลงไปได้ค่ะ เพื่อให้มันเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดีขึ้นเนาะ เพราะคุณเป็นคนที่มีมุมมอง อย่างว่าคุณได้ไพ่ Third Eye ค่ะ มุมมองของคุณเป็นมุมมองที่ค่อนข้างที่จะลึกซึ้งกว่าคนทั่วไปเนาะ ซึ่งบางคนในเพื่อนร่วมงานคุณบางคนอาจจะมองแค่ภายนอก ซึ่งมันไม่ใช่แบบ ความเจริญรุ่งเรืองหรือว่าความ ได้อะไรบางอย่างในระยะยาวเนาะ แต่คุณคิดไปไกลกว่านั้น ก็คือคุณวางแผนไปได้ไกลกว่านั้น อาจจะมีการขัดแย้งกันบ้าง แต่ก็คิดว่าคุณจะสามารถจูงใจแล้วก็พาเพื่อนร่วมงานคุณไปสู่จุดที่ดีขึ้นได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าคนคนไหนที่คุณทำงาน เป็นเจ้าของกิจการทำงานคนเดียวอะไรแบบนี้ค่ะ คิดว่า คุณอาจจะมีการ วางแผน อะไรบางอย่างที่ ยกระดับ งานของคุณให้ดีขึ้นเนาะ บางคนอาจจะเปิด ร้านน้ำบางคนอาจจะเปิดร้านน้ำด้วยก็ได้ เพราะไพ่ขึ้นมาเนาะ บางคนอาจจะทำเกี่ยวกับการเดินทาง การท่องเที่ยว การพูด ได้หมดเลย ทุกอาชีพก็ต้องใช้การพูดนะคะทุกคน เรียกว่ากว้างอยู่ค่ะ ในคนที่มาเลือกกองที่1เนาะ สรุปการเปลี่ยนแปลงของคนกองที่1คุณจะเปลี่ยนแปลงในด้านการ งาน คุณจะพากลุ่มงานของคุณไปสู่ในทิศทางที่ดีขึ้นสว่างสดใสมากขึ้นเพราะคุณได้ไพ่เดอะซันเนาะ สำหรับคนที่เลือกกองที่1บางคนอาจจะเกิดในธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูนะคะแล้วก็ธาตุดินค่ะเมถุนตุลกุมค่ะ โอ้ไม่ใช่ค่ะพฤษภกันมังกรค่ะทุกคนขอโทษค่ะ แล้วก็ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะทุกคน เนาะ คิดว่าคนกองที่1เนี่ยคุณเป็นคนหน้าเด็กนะคุณเป็นคนมีเสน่ห์คุณเป็นคนหน้าเด็กคุณเป็นคนพูดจาดี คุณสามารถชักจูงได้อยู่แล้วในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้คิดว่าคุณเอาอยู่ นะคะ หรือไม่คุณอาจจะได้ลูกค้าเพิ่มก็ได้นะลูกค้าจรเพิ่มอะสำหรับคนที่เปิดร้านเป็นเจ้าของกิจการด้วยตัวเองอะค่ะคุณอาจจะได้ลูกค้าเพิ่มในช่วงนี้เนาะ ลูกค้าจรจะเข้ามาหาคุณเยอะขึ้น นะคะ โอเคค่ะสำหรับคนกองที่1นะคะแม่หมอขอจบเพียงเท่านี้ค่ะขอให้คนกองที่1ทุกท่านโชคดีแล้วก็การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมั่นใจในคำพูดคำจาของคุณเองเนาะ นะคะโอเค สำหรับคนกองที่2นะคะคุณเลือกรูปนี้เนาะ อารมณ์คล้ายๆกับ mirror นะคะทุกคนเป็นมังกรนะคุณเห็นไหมนี่เป็นมังกร แล้วก็มีดวงตา Ether Statements Unspeakable มันเกี่ยวกับ ภาพในจินตนาการภาพที่ คุณสร้างขึ้นมาอะไรแบบนี้แหละ เป็นภาพในฝันของคุณอะจะเปรียบเป็นเหมือนกับ สิ่งที่คุณวาดฝันเอาไว้เป็นพื้นที่ที่คุณสามารถที่จะเข้าถึงได้คนเดียวเนาะ การเปลี่ยนแปลงคุณบางคนสำหรับคนกองที่2คุณอาจจะเคยวาดฝันอะไรไว้ก็ได้แล้วคุณยังไม่ได้ทำมัน คิดว่าสิ่งที่จะมาเปลี่ยนแปลงคุณเร็วๆนี้คือคุณจะเริ่ม take action กับสิ่งนั้นนะ คุณจะทำให้ฝันของคุณเนี่ยกลายเป็นจริง เนี่ยมันดูเป็น พื้นที่แห่งความฝันของคุณอะ ดูสิมีประกายวิบวับ มันออกโทนสีน้ำเงินเข้มนะคะทุกคน อาจจะเป็นระดับ higher self ของคุณที่ ติดต่อกับเบื้องบนจักรวาลเนาะจักรวาลบางทีอาจจะ อยากให้คุณทำในสิ่งที่ คุณวาดฝันเอาไว้เนาะเพราะว่าเป็นสิ่งที่เบื้องบนส่งลงมาก็เป็นไปได้ค่ะ เนี่ยแล้วมันมีการเชื่อมต่อ อารมณ์แบบ mirror ค่ะทุกคนเนาะ เหมือน reflect อะค่ะ อารมณ์แบบนี้เป็นโลกแห่งความ ฝันคุณ อันนี้เป็นโลกแห่งความจริงที่คุณต้องทำอะไรแบบเนี้ย เพื่อให้มันเกิดขึ้นจริงนะคะ เป็นไปได้ว่าคนกองที่2คุณอาจจะต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้มันเกิดขึ้นจริง เป็นความเปลี่ยนแปลงของคุณเร็วๆนี้เนาะ คุณได้ The Hierophant ค่ะ นะจริงๆด้วย คุณได้2ไม้ค่ะ คุณได้ Hangman ค่ะ และคุณได้ King of Cups ค่ะทุกคน การเปลี่ยนแปลงของคุณเนี่ย เรียกได้ว่าบางคนอาจจะฝันไว้แล้วคุณก็ วางแผนมาได้สักพักแล้ว แต่คุณยังไม่ได้ทำเนาะ เหมือนบางคนคุณอาจจะรออะไรสักอย่างค่ะ คุณอาจจะรอโอกาสหรืออะไรสักอย่าง ซึ่งไพ่บอกว่ามันได้เวลาแล้วค่ะ มันได้เวลาแล้วเนาะ สิ้นสุดการรอคอยนะคะทุกคน ในการที่คุณจะคิดที่จะทำอะไรต่างๆ ที่คุณฝันไว้ว่าคุณอยากทำอะไรต่างๆ ภาพที่คุณสร้างมาในหัว ให้คุณเริ่มวางแผนที่จะทำได้แล้วค่ะ บางทีคุณอาจจะรอเวลานะ แต่ว่าแม่หมอคิดว่า จริงๆมันค่อยๆทำไปทีละ step step ก็ได้เนาะ ค่อยๆทำไป จริงๆคุณมีผู้ใหญ่ที่คอย support คุณนะคะ เพราะคุณได้ไพ่พระมาเนาะ ไพ่พระเนี่ยเรียกได้ว่าผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดู ให้ความเมตตากรุณา ถ้าคุณขอเนี่ย เขาก็ให้คุณนะ แล้วก็ในเรื่องของ มุมมองของคุณเนี่ย เรียกได้ว่าช่วงเนี้ยคุณมีมุมมองที่กว้างไกลกว่าเดิมเนาะ เหมือนพอคุณเริ่มคิดเยอะๆ อะไรแบบนี้เยอะๆแล้วอะ มันเริ่มโอเค มันเริ่มตีตีตีแล้วมันรู้สึกว่ามันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นจากความคิดของคุณนะ คิดว่าถ้าช่วงเนี้ย คุณค่อยๆทำอะ มันได้ค่ะ แต่ว่า กองนี้เรียกได้ว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ เพราะมันขึ้น The Hangman นะทุกคน บางคนอาจจะต้องเสียสละอะไรบางอย่างจาก การที่คุณได้ทำอะไรแบบนี้เนาะ บางคนอาจจะต้องเสียสละเวลาส่วนตัว เสียสละ เวลาที่คุณ แบบเคยสมมติคุณต้องเสียสละที่คุณเล่นเกม เสียสละที่เป็นเวลาว่างๆของคุณในการเสาร์อาทิตย์ที่คุณจะไปเที่ยวไป อะไรแบบเนี้ย คิดว่าคุณอาจต้องเสียสละในจุดนี้เนาะ ในการที่ทำการเปลี่ยนแปลงครั้งเนี้ยให้เป็นจริง บางคนอาจจะได้รับการนำทางจากครูบาอาจารย์ของคุณเนาะ ครูบาอาจารย์ของคุณ อาจจะเป็นใน เรื่องของทางจิตวิญญาณเนาะ เบื้องบนก็เข้ามาช่วยเหลือคุณด้วยแหละ สำหรับคนกองที่2นะคะ บางคนอาจจะวางแผนท่องเที่ยวก็เป็นไปได้ค่ะ บางคนอาจจะอยากไป เที่ยว ในที่ใกล้น้ำเนาะหรือว่าบางคน ที่มาฟังคลิปนี้อยู่ที่เลือกกองที่2คุณอาจจะอยู่ในที่ที่ติดแม่น้ำนะทุกคน ซึ่ง แม่น้ำอันเนี้ยเหมือนมันจะเชื่อมโยงกับคุณด้วยนะ เชื่อมโยงในแง่ไหนเชื่อมโยงในแง่ของการที่ทำให้คุณรู้สึกดี บางคนที่เลือกกองนี้คุณอาจจะชอบน้ำนะคุณอาจจะชอบไปที่มีน้ำไปทะเลอะไรแบบเนี้ย คุณจะรู้สึกว่าคุณชอบ มันจะช่วย fulfill คุณในเรื่องของ การเติมเต็มในทางด้านอารมณ์จิตวิญญาณของคุณนะคะ เนาะ แล้วก็บางคนคนที่เกิดใน คุณอาจจะเกิดในราศี พฤษภ บางคนอาจจะเกิดในธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะมีดาว มฤตยู อยู่ใน ดวงเกิดของคุณเนาะ หรือว่าบางคนอาจจะเกิดในราศีธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีนนะคะทุกคนสำหรับคนที่เลือกกองที่2เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณที่เลือกกองนี้แล้วไม่ได้เป็นไปตามที่แม่หมอพูดก็ไม่เป็นไรนะพลังงานคุณดูได้ถ้าคุณดึงดูดกับไพ่กองที่2นะคะทุกคน เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณเนี่ย เกิดจากภาพในหัวคุณแล้วคุณเริ่มวางแผนแล้วคุณเริ่มที่จะทำเพราะว่าการรอคอยของคุณเนี่ย คิดว่าช่วงเนี้ยน่าจะเริ่ม เป็นเวลาที่คุณน่าจะเริ่มสตาร์ทได้แล้วค่ะ นะคะบางคนกองนี้อาจจะเป็นที่ปรึกษา เป็นที่ปรึกษาเป็นครูบาอาจารย์ เป็นนักวางแผนเป็นนักลงทุน เป็นนักเก็งกำไรอะไรแบบเนี้ย นะคะสำหรับคนกองที่2เนาะ ยังไงก็ขอให้สิ่งที่คุณคิดไว้สิ่งที่คุณวางแผนไว้ในหัว ขอให้มัน เป็นจริงค่ะด้วยการกระทำของคุณเนาะ ให้คุณเริ่มกระทำให้คุณเริ่มทำทำทีละนิดทำทีละนิดทำไปเรื่อยๆค่ะ นะคะทุกคนสำหรับคนกองที่2เนาะแม่หมอขอให้คนกองที่2ทุกคนโชคดีนะคะ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับคนกองที่2นะ สำหรับคนกองที่3ค่ะคุณเลือกรูปนี้นะคะเป็นรูปที่มี ในตา ออกมาจากดอกบัวนะทุกคน แล้วก็มีพลอยสีแดง พลอยสีแดงถ้าแม่หมอคิดว่ามันจะเป็นในเรื่องของรู้จักกานะคะทุกคน เป็นรู้จักกาที่อยู่ข้างล่างสุดในจักระทั้งหมด7จักระนะคะ เป็นจักระที่ เอาไว้สำหรับการเอาตัวรอดค่ะ การเอาตัวรอด การเอาตัวเองออกมาจากสถานการณ์ที่มันดูอันตราย คุณจะมีการผลักหรือว่ามีการ ไม่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลงมากสักเท่าไหร่เนาะสำหรับคนกองที่3นะ ถ้าดูจากหน้าไพ่นี้นะทุกคน คุณได้ Awaken Awareness เป็นการ ปลุกในเรื่องของ จิตวิญญาณ ญาณอย่างรู้ของคุณให้ปลุกมันนะ เพราะอะไรรู้ไหมคุณ เพราะว่าการที่คุณปลุกจักระอันแรกอะและจักระอันอื่นๆอะมันจะค่อยๆไหลตามมาค่ะ ถ้าคุณปลุกจักระแรกของคุณได้ในรู้จักระ คิดว่าสิ่งต่างๆจะได้ ถ้าคุณยอมรับในการเปลี่ยนแปลง คุณยอมที่จะเปลี่ยนแปลง คุณยอมที่จะออกมาจากอะไรเดิมๆ หรือว่าคุณลองเปิดรับสิ่งใหม่ๆ คิดว่าทุกอย่าง มันจะเป็นการเปิด เส้นทางของคุณที่จะเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เนาะ โอเค คุณได้ The Lover ค่ะ The Chariot ค่ะ มีให้เลือกนะทุกคน มีเส้นทางความสำเร็จให้คุณเลือก ได้8เหรียญ และ Death ค่ะ เห็นไหมคุณ คุณได้รู้จักกาใช่ไหม คุณกลัวการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ เร็วๆนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงมาหาคุณค่ะ เนาะ การเปลี่ยนแปลงการจบสิ้นจากอะไรสักอย่าง เพื่อให้คุณได้เริ่มใหม่ค่ะ เริ่มใหม่ เลือกสิ่งใหม่ เลือกทางเดินใหม่ที่ดี ซึ่งอยากให้คุณเลือกจากสิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณพร้อมที่จะเอาเวลา เกือบทั้งชีวิตในการทำสิ่งสิ่งนั้นเนาะ ให้คุณเลือกให้ดี เลือกอันที่คุณมี passion กับมัน เลือกแล้วก็เดินทางไปในเส้นทางที่คุณเลือกค่ะ นะทุกคน บางคนอาจจะจบจากงานที่คุณทำ บางคนอาจจะเพิ่ง จบจากความสัมพันธ์จากคนรักเก่าอะไรแบบเนี้ย ซึ่ง คิดว่าคนกองที่3เนี่ย คุณเริ่มที่จะ move on ได้แล้ว คุณเริ่มที่จะตั้งหลักได้แล้ว แล้วก็พร้อมที่จะเลือกในเส้นทางใหม่ ซึ่ง มันจะ ไปในทางที่ดีขึ้นนะทุกคน และดูคุณได้ 6 7 8 นะทุกคนแม่หมอเพิ่งเห็น เป็นการค่อยๆเริ่มทีละ step ค่ะทุกคน ทีละ step นะ จาก 1 2 3 อ่ะ คุณนับไปทีละ step อย่าใจร้อนค่อยเป็นค่อยไป ในการเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่ในการทางเลือกอะไรของคุณก็แล้วแต่ให้คุณใส่ใจ ให้คุณใส่ใจและให้คุณมั่นใจในความสำเร็จ ที่มันจะรอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ การเปลี่ยนแปลงคุณมีแน่นอน คุณจะเหมือนว่าคุณได้เกิดใหม่เลย ในการที่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของคุณในครั้งนี้ เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าคุณยอมที่จะเปลี่ยนแปลง คุณยอมรับ นั่นแหละ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นในการทำให้ทุกอย่างมันโฟลว์ขึ้น มันโฟลว์ขึ้นในการที่คุณจะ up level ตัวเอง ไปสู่ในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะทุกคนสำหรับคนกองที่3เนาะ คนกองที่3บางคนอาจจะเกิดในราศีเมถุนค่ะ บางคนอาจจะเกิดในราศีที่มีดาวจันทร์ ดาวจันทร์เป็นมีส่วนในดวงชะตาคุณเนาะ หรือว่าบางคนอาจจะเกิดในธาตุดิน ธาตุดินนี่พฤษภกันมังกรค่ะทุกคน แล้วก็บางคนอาจจะเกิดในราศีพิจิกค่ะ เนาะ เรียกได้ว่าสำหรับคนกองที่3การเปลี่ยนแปลงของคุณมันจะเกิดได้ด้วยตัวตนภายในคุณเองเนาะ ถ้าคุณยอมเปลี่ยนทุกอย่างก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะทุกคน ให้คุณใส่ใจกับรายละเอียด ให้คุณใส่ใจกับการใช้ชีวิต ใส่ใจในการเลือกครั้งใหม่ของคุณ ขอให้คนกองที่3ทุกท่านโชคดีค่ะ นะคะ แล้วก็ก่อนที่จะจบกันไปในวันนี้นะคะ แม่หมอฝากทุกท่านที่มาดูคลิปเนาะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ